สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะเรียนคำช่วยที่แสดงจุดเวลานี้นะครับแล้วก็ทบทวนเรื่องเวลา ถ้าดูคลิปนี้นะครับ皆さんก็จะสามารถบอกเวลาที่จะทำการทำกริยานั้นๆนะครับได้ว่าเช่นกินข้าวตอนกี่โมงหรือว่าเล่นเทนนิสตอนกี่โมงอะไรอย่างนี้นะครับจะพูดได้ครับให้ก่อนอื่นนะครับพวกเราจะต้องทบทวนอันนี้คือนาฬิกานะครับอันนี้คือนิกสิบสองนะครับก็皆さんก็เรียนไปแล้วไม่น่าจะมีปัญหาปกตินาฬิกานะครับก็หมายเลขบวก จี ก็จะบอกโมงได้ก็ いちじ にじ さんじ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าสี่โมงไม่ใช่ よんじ เป็น よじ เนาะไม่รู้ทำไมผมก็ไม่รู้ <laughs> เป็นอย่างนี้แหละอืมแล้วก็เก้าโมงนะครับเป็น คิว จี ไม่ได้นะครับต้องเป็น คุจิ นะครับและเจ็ดโมง皆さんเรียนยังไง ชิจิจิ หรือ นานาจิ อันนี้นะครับผมก็สมมตินักเรียนเขียนว่า นานาจิ นะครับตรวจว่าผิดได้ไหมก็ไม่ได้เพราะว่าคนญี่ปุ่นก็ใช้อันนี้ด้วยในหนังสือเรียนนะครับเขียนอันนี้ตอนพวกเราเด็กๆนะครับก็เรียนอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีคนญี่ปุ่นที่ใช้อันนี้นะครับเยอะมากมันเพราะอะไรเพราะว่าอิจิจิกับชิจิจิเนาะมันออกเสียงคล้ายกันมากทำให้คู่สนทนานะครับอะไรนะสรุปหนึ่งหรือเจ็ดอะไรเนี่ยมันฟังยากอะอิจิจิชิจิจิอิจิจิชิจิจินี้นะอืมใช่ไหมอ่าเนื่องจากนั้นคนญี่ปุ่นนะครับมักจะใช้นานาจิตอนที่แบบไม่อยากทำให้คู่สนทนาสับสนหรือว่าเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นสนามบินบกสหรือสถานีรถไฟนะครับก็คนญี่ปุ่นใช้คำว่านานาจิแทนชิจิจิดังนั้นในวิจัยผมก็อ่านวิจัยไปเรื่อยๆนะครับภาษาญี่ปุ่นที่ถูกต้องคืออันนี้แต่ว่าคนญี่ปุ่นใช้อันนี้ด้วยก็เลยอันนี้ผิดไหมก็ไม่ใช่ว่าผิดคือสี่โมงยนจินะครับผิดนะครับต้องเป็นโยจิเก้าโมงนะครับคิวจิไม่ได้เป็นต้องเป็นคุจิอันนี้นะแน่นอนแต่ว่านานาจินะครับก็ไม่ใช่ว่าผิดคนญี่ปุ่นก็ใช้ภาษาจีนก็ยังใช้อยู่ด้วยเช่นจังหวัดวากายามะจังหวัดเกียวโตอะไรเนี่ยมันก็ใช้นานาจิเป็นหลักด้วยดังนั้นข้อสอบนี้คือสิบสองนะครับก็ไม่ออกนานาจินะครับเพราะว่าอันนี้นะครับมันเราก็ไม่กล้าตรวจว่าผิดด้วยอืมก็เลยจำแค่อันนี้เท่านั้นก็ได้แล้วก็มีวิธีพูดชิจิจิด้วยนะครับให้แล้วก็จำแค่นี้นะคะจะบอกนาฬิกาได้ไหมก็ไม่ได้เพราะว่าเช่นหกโมงนะครับมีสองครั้งในยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับก็หกโมงเช้ากับหกโมงเย็นนะครับเพื่อที่จะแยกหกโมงเช้ากับหกโมงเย็นนะครับเราก็มีคำว่าโกเจนกับโกโกนะครับภาษาอังกฤษก็ เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม โกเจนคือตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันโกโกคือตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนพออธิบายแบบนี้มีปัญหาอะไรคือสิบสองนาฬิกาเนาะสิบสองนาฬิกาห้านาทีนะครับเป็นโกเจนหรือโกโก皆さんคิดว่าอย่างไรสิบสองนาฬิกาห้านาทีก็ถึงเที่ยงวันเป็นโกเจนใช่ไหมแสดงว่าสิบสองนาฬิกาห้านาทีคือโกโกสิบสองจิไหมแต่โกโกสิบสองจิคือหลังเที่ยงวันสิบสองนาฬิกาแสดงว่าเที่ยงคืนหรือเปล่าอะไรนี่เออสับสนเนาะปัญหาของเที่ยงวันเที่ยงคืนนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับมีท่านลองหาดู หาว่าไม่เจอแน่ๆใครอยากรู้ก็เขียนตรงคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปใหม่ก็ได้มันเก่าเกินไปเรื่องเที่ยงวันเที่ยงคืนนะครับเรียกว่า午前หรือ午後นี้นะครับเป็นเรื่องยากๆแต่ว่านอกจากนั้นก็สบายนะครับเช่นบ่ายโมงคือ午後いちじですよねหลังเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนก็เลยเป็น午後ですよねก็午後いちじですねหลังเที่ยงวันหนึ่งโมงหมายความว่าบ่ายโมงหกโมงเช้านะครับก็これですよね午前ใช่ไหมครับก็ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันก็หกโมงระหว่างเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันใช่ไหมครับเนื่องจากภาษาไทยนะครับไม่ค่อยนิยมใช้อันนี้นะครับก็เลยอาจจะเข้าใจยากนิดนึงแล้วก็วิธีนับเวลาของภาษาไทยมันแบบพิเศษมากๆเออก็เลยทำให้นักเรียนสับสนเช่นงานนี้สามทุ่มอ่าสามทุ่มนะครับเป็น午後นะนักเรียนนะรู้แต่ว่ามักจะพูดว่า午後สาม時เนาะก็สาม時คือสามโมงหลังเที่ยงวันใช่ไหมครับก็ต้องเป็นบ่ายสามคือสามทุ่มนะครับเป็นวิธีนับพิเศษพิเศษของประเทศไทยตั้งแต่สิบเก้านาฬิกานะครับภาษาไทยเนี่ยนับใหม่ว่าหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มใช่ไหมครับก็เลยมันพิเศษพิเศษแล้วก็ต้องชินนะครับอันนี้คือ Thailand only ครับก็สามทุ่มคือเก้าโมงหลังเที่ยงวันですよねอืมดังนั้น午後九時พูดแบบนี้อ่ะอันนี้นะครับก็เรียนตอนพื้นฐานพื้นฐานเนาะก็เรียนตอนนิกสิบโซนแต่ว่าตั้งแต่วันนี้นะครับไม่ค่อยนิยมใช้午前กับ午後แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้คือภาษาเขียนทางการมากๆเวลาสนทนานะเราก็ไม่พูดว่า午前六時午後九時อะไรอย่างนี้มันทำให้สับสนอืมมีวิธีเรียกที่ง่ายกว่านี้ครับให้โดยใช้สี่คำนี้ ให้朝ตอนเช้า昼ตอนกลางวัน夕方ตอนเย็น夜ตอนกลางคืนนะครับสี่คำนี้จำเลยครับเป็นคำศัพท์ที่สำคัญมากๆนะครับก็ใช้คำนี้แล้วก็บอกนาฬิกาเช่นหกโมงเช้านะครับที่ผ่านมาเราก็สอนว่า午前六時ใช่ไหมครับหกโมงหลังเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันอะไรนี้ระหว่างเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันนี้มันทำให้สับสนเนอะแต่พูดไปเลย朝六時คือหกโมงตอนเช้าใช่ไหมครับก็สบายมากเข้าใจง่ายมากกว่า午前ใช่ไหมครับเช่นบ่ายโมงนะครับก็บ่ายโมงก็หลังเที่ยงวันก็เลย午後午後一時ไหมก็ถ้าเป็นเอกสารหรือว่ามันทางการประชุมอะไรอย่างนี้อาจจะใช้แต่ว่าเวลาเราพูดคุยนะครับ昼一時ก็พอครับ昼คือกลางวันใช่ไหม一時คือบ่ายโมงคือ一時นะครับมีตีหนึ่งกับบ่ายโมงแต่ว่า昼คือกลางวันแสดงว่าไม่มีใครคิดว่าตีหนึ่งเนาะเป็นบ่ายโมงแน่ๆมันเข้าใจง่ายมากสามทุ่มนะครับสามสามทุ่มคือเก้าโมงหลังเที่ยงวันใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นกลางคืนใช่ไหมก็เลย夜九時ก็พอครับ夜ก็กลางคืนแล้วก็เก้าโมงอ่าแสดงว่าสามทุ่มแน่ๆไม่ใช่เก้าโมงเช้าใช่ไหมครับก็วิธีเรียก午前午後ก็มีนะครับแต่ส่วนมากนะครับเป็นใช้อันนี้มากกว่าเวลาเราพูดคุยนะครับไม่ทำให้เราสับสนด้วย อ่ะเรื่องที่สำคัญของวันนี้คืออันนี้แหละคำช่วยนี้นะครับที่แสดงจุดของเวลาในประโยคคำกริยานะครับภาษาญี่ปุ่นนะใช้คำช่วยนี้นะครับเพื่อที่จะแสดงจุดของเวลาที่จะทำการทำกริยานั้นอืมนี่เป็นคำช่วยที่แสดงเวลาที่มีการกระทำต่างๆเกิดขึ้นเช่น私は朝じゅうじに起きますนะครับก็ว่าเป็นคำช่วยหัวเรื่อง topic แสดงว่าพูดถึงฉันใช่ไหมครับคำช่วยนี้คือจุดเวลาที่ทำการทำกริยานั้นหรือว่าการทำกริยาต่างๆเกิดขึ้นก็起きますคือตื่นนอนใช่ไหมครับแล้วก็สิบโมงเช้านะคะสิบโมงเช้าคือเวลาที่การทำกริยานี้นะครับเกิดขึ้นหมายความว่าตอนสิบโมงเช้าใช่ไหมครับฉันนะครับตื่นตอนสิบโมงเช้าตื่นสิบโมงเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะมาถ้าแปลก็นี่คือเหมือนตอนとかเมื่อとかอะไรประมาณนี้ですけどคำแปลเป็นยังไงนะครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก็เลยมันแล้วแต่ครับแต่ต้องรู้ไว้ว่าเวลาที่อยู่กับคำช่วยนี้นะครับเป็นเวลาที่ทำการทำกริยานี้นะครับหรือว่าการทำกริยานี้เกิดขึ้นนะครับはい母は夜じゅうじに寝ますですねแม่นะครับก็นอนนอนตอนไหนก็ตอนสิบโมงกลางคืนหมายความว่าสี่ทุ่มใช่ไหมครับนี่เป็นคำช่วยที่แสดงจุดของเวลาจุดของเวลานะครับให้เดแค่นี้แต่ว่าใครこれ見てくださいอันนี้อ้างอิงมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้สมัยนี้นะหายากมากไม่ขายแล้วหรือเปล่าดูสภาพนี้เดี๋ยวผมใช้อันนี้มันหนักมากตอนผมเพิ่งมาประเทศไทยนะครับไม่พอใจกับหนังสือเรียนต่างๆและเจอหนังสือเล่มนี้นะครับก็หนังสือเล่มนี้ดีมากสำหรับคนที่อยากเป็นครูนะครับอาจจะดีคือเขียนละเอียดกว่าหนังสือเรียนทั่วๆไปครับก็อันนี้ก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะคนที่อยากเป็นครูมัธยมนะครับผมแนะนำหนังสือเล่มนี้นี่ใช้กับเวลาที่การระบุจุดของเวลาอย่างชัดเจนนะคะอย่างชัดเจนนะครับเช่นโมงนาทีวันที่เดือนปีเป็นต้นแต่หากการกระทำนั้นๆถูกบอกอย่างคร่าวๆว่าเกิดขึ้นในวันนี้สัปดาห์ที่แล้วเดือนหน้าปีนี้เป็นต้นนะครับซึ่งไม่ได้ระบุของเวลาอย่างชัดเจนเราจะไม่ใช้คำช่วยนี้ですねこれ使いませんไม่ใช้เช่นคำว่าวันนี้今日สัปดาห์ที่แล้ว先週เดือนหน้า来月อะไรอย่างนี้คำศัพท์นี้นะครับก็มันคร่าวๆนะครับก็来月ฉันจะไปญี่ปุ่นเดือนหน้าจะไปญี่ปุ่นแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าไปวันที่เท่าไหร่แต่ถ้าบอกว่าวันที่เท่าไหร่ถือว่าชัดเจนนะครับก็ใส่คำช่วยนี้หรืออีกในหนึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเราใช้นี้กับเวลาที่ระบุเป็นตัวเลขชัดเจนอ่ะこれですねคือที่ผ่านมาที่เขียนว่าโมงนาทีวันที่เดือนปีอะไรอย่างนี้นะครับใช้กับตัวเลขใช่ไหมครับเช่นวันที่สิบสองหรือว่าสามโมงหรือว่าสามโมงยี่สิบนาทีอะไรอย่างนี้ถ้ามีหมายเลขนะครับถือว่าชัดเจนนะครับก็เลยใช้คำช่วยนี้นะครับคำแสดงเวลาที่แบบอย่างคร่ ร่าวๆนะครับพูดไม่ชัดเจนนะครับดังนั้นไม่ใส่คำช่วยนี้นะครับที่ผ่านมาผมก็บอกว่าคำศัพท์ต่างๆภาษาญี่ปุ่นนะครับต้องอยู่กับคำช่วยนะครับเพื่อที่จะบอกว่าคำศัพท์นั้นนะครับมีหน้าที่อะไรในประโยคนั้นแต่เคยบอกว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับมีคำศัพท์ที่ไม่ต้องใส่คำช่วยด้วยอันนี้คือข้อยกเว้นอันแรกมีหมายเลขหรือไม่นะครับอันนี้คือเทคนิคที่จะดูออกนะครับ แต่แต่แต่ ส่วนวันในสัปดาห์เช่น月曜日วันจันทร์จะใส่คำช่วยนี้หรือไม่ตามเมื่อกี้อันนี้นะครับถ้าเป็นคำแสดงเวลาที่ไม่มีหมายเลขนะครับไม่ใส่คำช่วยนี้ใช่ไหมครับแสดงว่าวันจันทร์ก็เป็นคำแสดงเวลาแต่ไม่บอกหมายเลขก็เลยไม่ใส่คำช่วยนี้ใช่ไหมครับซึ่งหากมองในแง่เดียวกันกับคำว่าพรุ่งนี้เมื่อวานก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นเวลาที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมครับแต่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 แท้จริงแล้วนะครับวันในสัปดาห์ฐานเจ็ดวันอืมมีชื่อเฉพาะใช่ไหมครับก็วันจันทร์วันอังคารเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นการระบุ เวลาที่ชัดเจนนะครับดังนั้นจะต้องใช้คำช่วยนี้ตามหลังวันเหล่านี้ด้วยอ่าจำไว้คำแสดงเวลาภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ถ้ามีหมายเลขก็ถือว่าชัดเจนใช้คำช่วยนี้ถ้าไม่มีหมายเลขก็ถือว่าไม่ชัดเจนไม่ใช้คำช่วยนี้แต่ว่าวันในสัปดาห์นะครับこれですねมองว่าชัดเจนก็เลยต้องใส่คำช่วยนี้นะครับแต่ระยะหลังอาจจะพบเห็นการไม่ใช้คำช่วยนี้ด้วยส่วนมากใส่นะครับแต่ว่าไม่ใส่ก็จะผิดไหมก็ไม่ใช่ว่าผิดเพราะว่าคำแสดงแบบคร่าวๆก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ผมก็บอกนักเรียนว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ส่วนมากใส่นะครับแต่ว่าไม่ใส่ก็ไม่ใช่ว่าผิดครับแต่ส่วนพรุ่งนี้เมื่อวานนะครับอาชิตะกิโนอะไรอย่างนี้นะครับถ้าใส่ก็จะผิดครับอันนี้ผิดแต่วันในสัปดาห์ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่ดีกว่าครับอ่ะวันนี้นะครับก็เราก็ได้เรียนคำช่วยนี้ที่แสดงจุดของเวลาแต่นอกเรื่องนี้นะเยอะมากเลยนะครับเราก็ต้องจำไว้ว่าคำช่วยนี้นะครับระบุจุดเวลาอย่างชัดเจนนะครับในกรณีที่ไม่ชัดเจนก็จะใส่คำช่วยนี้ไม่ได้นะคะข้อยกเว้นก็มีแล้วก็วันในสัปดาห์ก็มันเราจำไว้ก็ดีกว่าค่ะแล้วก็เรื่องนาฬิกานะครับก็ทบทวนไว้ดีๆนะครับก็午前午後นะครับใน YouTube เอาจะไม่ค่อยใช้แล้วนะครับก็ใช้พวกนี้นะครับมากกว่าคนญี่ปุ่นใช้อันนี้มากกว่าครับขอโทษนะครับคลิปนานมากขอโทษครับอ่ะจะวันนี้มาสวัสดีครับさよなら。